ก้ามาแล้ว เราจะมาดูกัน ไป โอ้ อ๋อ ฉาก เฮ้ย ฉากการคิดอะไรนะ ใครว่าแกขนม อุ้ย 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 ตายว่ะ เดี๋ยวเราไม่มีตายแล้ว โอ้โห มีอย่างเท่ เอายัง เอาปืนกกปากมัน อะไร เสียบอะ ปืน เสียงเพลงอย่างนี้ เสียงเพลงอย่างนี้ โอ้ อ๋อ ดูสปีกเกอร์แมนกลับมาปุ๊บ ไอ้พวกสปีกเกอร์แมนก็กลับ เฮ้ย เดี๋ยว ทุกคน เห็นไหม สไปเดอร์สปีกเกอร์ ยังไม่ตายอีกอ่ะ เฮ้ย <coughs> เออ อะไร ทำไม โอ้โห มันดุดันจริงๆ พวกนี้ จบ ไปวิเคราะห์ เริ่มฉากแรกนะ เราก็จะเห็นคาเมล่าแมนตัวหนึ่งกำลังไปช่วยตากล้องคนหนึ่งใช่ไหม ตากล้องมาเยี่ยม แล้วข้างหน้าไจแอนท์นะ ผมไม่รู้ตัวนี้ชื่ออะไร แต่ผมจะเรียกว่าสวีทเทเลไจแอนท์แล้วกัน มันมาอยู่กัน หนึ่ง สอง แล้วก็สาม มาสามตัวกันด้วยกันนะ แล้วมันจะลงมาฆ่าตากล้องของเรา แต่สองพี่น้องคนนี้ไม่เว้นกันเลยนะครับ มากันเปิดที่อย่างตัวนะครับ แล้วพอลงมาปุ๊บ ไททันสปีกเกอร์แมนจับตัวเยี่ยมเลย แล้วฉากต่อไป ไททันสปีกเกอร์แมนก็ใส่มาแล้วก็เอาชีวิตมานะ แล้วไททันสปีกเกอร์แมนก็ไปจัดการไอ้ตัวนั้น ส่วนพี่ไททันกู ไททันคาเมล่าแมนกูแบบเอาขีปนาวุธเข้าปากมันอะ จนแม่งฟินจนระเบิดตุ้มอะ หลังจากระเบิดตุ้มเสร็จปุ๊บ พี่ไททันสปีกเกอร์แมนของเราก็กลับมา แล้วเพิ่งคุ้นเคย กลุ่มเหล่าสปีกเกอร์แมนที่จะได้พร้อมกลับมาแล้ว กลุ่มเหล่าสปีกเกอร์แมนจะได้กลับมา เราก็จะเห็นหน้าเห็นตาของสปีกเกอร์แมนอีกครั้งหนึ่ง ขนาดบิ๊กสปีกเกอร์แมนยังอยู่เลย สปีกเกอร์แมนก็มีหลายชีวิต ขนาดเยี่ยม เอ จับกันเลย มา อ๋อ คลิปก็จบแล้ว เดี๋ยวเราลองไปสังเกตกันบ้างดีกว่า ไม่มีคนจะเขาบูอธิบาย คุณจะเขาบูครับ เขา ใส่ไฟสีเขียวเข้ามาเลย เขาใส่ไฟสีเขียวเข้ามา สังเกตไปทั่ว เฮ้ย เฮ้ย ใครเต้นอยู่ข้างบนสองคนวะ อยู่ข้างบนตึกอะ ใครวะ เดี๋ยวลองอยู่ด้วยกันนะ เขาเต้นอยู่กับใครอะ เขาเต้นอยู่กับใคร อันนี้สปีกเกอร์แมน แต่ทำไมหัวเขาไม่เหมือนสปีกเกอร์แมนเนี่ย ไม่ใช่สปีกเกอร์แมนมั้ง อ่ะ สังเกตต่อ เอาฉากเปิดตัว ไม่ดีฮะ ต้องให้ไกด์วิกเกอร์มาสูตร ต้องให้ไกด์วิกเกอร์มาสืบให้ได้ว่า ฟักบูอยู่ไหน โอเค คลิปนี้ก็จบไปก่อน คือตอนที่ 59 ไปแล้วเด้อ